โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีม สองโรงเรียนบ้านจานนะคะ ตอนนี้ก็ปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โควิดนี่เองปิดโควิด เราก็เลยต้องมาเรียนออนไลน์กันนะคะ ทีนี้ครูก็จะมีคลิปสั้นๆ อันนี้เป็นเรื่อง present perfect tense นะคะ ก็คือเป็น tense ที่บอกแบบประสบการณ์ หรือที่ว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งจบไปนะคะ เกิดขึ้นนะคะ จริงๆก็ไม่ยาก tense นี้นะคะ เราจะได้ใช้กริยาสามช่องเราท่องกันมาใช่ไหมนักเรียน ทีเนี้ยเราจะได้ใช้ช่องที่สามแล้วนะคะ ช่องที่สามนักเรียนจำไหมว่าช่องสามเนี่ยมันยังไงคะ perfect ใช่ไหมคะ perfect ก็คือว่ามีดาราหล่อๆอะไรหนูจำไว้ว่าช่องสาม perfect นั่นเองที่เราท่องกันมาใช่ไหมคะ เอ่อ be was were been เนี่ยใช่ไหมคะ eat ate eaten ช่องที่สามเนี่ยเราจะได้ใช้แล้วใช่ไหมคะ drink drank drunk แบบเนี้ยช่องที่สามเนี่ยแหละคำว่า drunk เราจะได้ใช้ใน tense นี้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะครูก็ทำ PowerPoint ไม่พูดเยอะเนาะเราจะคลิปสั้นๆนั่นเองนักเรียนเข้ามาดูเสร็จแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำใน Google Form เข้าไปลงชื่อทำนะอ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์ก่อนไหนเนาะอ่ะ Oh my god แชร์สีนะอ่ะโอเค มาดูกันสกรีนโอเคอ่ะมาดูกันนะคะอ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะมาดูกันเห็นไหมอันเนี้ยเรื่อง present perfect tense นะคะอ่ะครูจะขยายเต็มจอให้มันชัดขึ้นนะไม่ยาวนะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะ present perfect tense นะคะโครงสร้างของมันจริงๆแล้วก่อนหน้าเราก็เรียนมาบ้างแล้วใช่ไหมคะนักเรียนดู มีอะไรคะสีอะไรสีเอาเป็นสีเขียวแล้วกันนะ have had ขึ้นไหมเห็นไหมบางไปปะเออครูก็สีแบบนี่ไง have had ค่ะ บวกอะไรคะ verb ช่องที่สามเติม ed ทีนี้ที่คุณครูสอนบ่อยๆ ใช่ไหมคะ อะไรบ้างจำเลย he she it เติม s เหมือนกัน อันนี้เขาก็มาแล้ว has นะเป็น has ใช่ไหมคะ เราจะไม่มีแบบว่า have แบบเนี้ยใช่ไหมคะ have แล้วเติม s อย่างเงี้ย ไม่มีนะนักเรียนไม่มีนะคะ อย่าไปหาทำนะคะ ไม่มีเนาะนะคะ ไม่มีนะคะอ่ะเราก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดออกไม่มีนะ มันกลายร่างเลยนักเรียน มันกลายร่างเป็นอะไร เป็น has แบบนี้หนูจำไว้เลยนะ อะไรเติม s นะคะ he she it ก็คือมันคือประธานที่เป็นหนึ่งสิ่งนั่นเองใช่ไหมเอกพจน์ใช่ไหมคะ ชื่อคนเหมือนเดิม he แทนด้วยเขาปีเตอร์คือว่าชื่อคนผู้ชายปีเตอร์ she เจนนี่อะไรอย่างเงี้ย it ใช่ไหม a cat เงี้ย an ant อย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ has ใช่ไหมคะ ส่วน they ประธานสองคนขึ้นไปใช่ปะมีคำว่า and ใช่ไหมนักเรียน and หรือแบบเติม s อะไรอย่างเงี้ย the boys อย่างเงี้ยใช้ have โอเคไหมคะ อันเนี้ยได้แล้วจำไว้เนาะว่าอะไรนะ he she it ใช้กับ has บวก verb ช่องที่สามมัน perfect นะ perfect จำไว้นะคะอ่ะโอเค เคลียร์กันอ่าต่อไปเราจะมาดู มาดู PowerPoint อันต่อไปนะมายังปิดก่อนรอสักครู่นะไม่มาอ่าโอเค ทีนี้มันใช้ยังไงที่ครูบอกแหละ ใช้บอกประสบการณ์ใช่ไหมคะว่า I have been to America เห็นไหมคะ have I ใช้กับ I ใช้กับ have ใช่ไหมคะ I ใช้กับ have ใช่ไหมคะ I ใช้กับ have been เป็น verb ช่องที่สามของ be ฉันเคยไปอเมริกาในปี สองพันแปด เนี่ยนะคะ เห็นไหมเพิ่งทำเสร็จไป I ใช้กับ have we have นะคะ บวก eat ate eaten see saw seen ใช่ไหมคะ หรือเหตุการณ์ในอดีตต่อเนื่องมาปัจจุบันใช่ไหม she he she it ครูบอกว่าเติม s ค่ะ ใช้ has ใช่ไหมคะ work เราไม่เคยท่อง ไม่เคยท่องเติมอะไรเข้าไปนักเรียนเติม ed เข้าไปใช่ไหมคะ He has worked in the bank for five years คือทำงานที่ธนาคารมาแบบห้าปีแล้วใช่ไหมคะอ่ะเห็นไหมคือหลักการใช้ present perfect ว่าใช้ยังไงใช่ไหมคะอ่ะต่อไปต่อไป พอเราจะเข้าใจก็พอจะรู้หลักการทีเนี้ยเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า เดี๋ยวครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำเนาะใน Google Form นะคะ เดี๋ยวจะไปถัดไปอ่ามาแล้วมาแล้วอันนี้ง่ายๆโอ้เร็วไปนะคะ ทีเนี้ยอันเนี้ยครูให้ทำเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ ก็คือขั้นแรกเลย เรื่องนี้เป็นยังไงนะโครงสร้างจำไม่ได้ถ้าจำไม่ได้มา เราจะมาดูกันว่าโครงสร้างของมันยังไงคะ subject บวกอะไร have has บวกอะไรคะ verb สามหรือเติมอะไรเข้าไป ed ใช่ไหมถ้ามันไม่มีใช่ป่ะคะวงเล็บ ed แล้วกันวงเล็บให้นะ ทีนี้ขั้นแรกเลยหนูมาทำคำในวงเล็บที่เป็น verb เนี่ย ให้เป็นช่องที่สามก่อนใช่ไหมคะอ่ะมาดูกัน tell กลายเป็นยังไงคะ told ใช่ไหมคะอ่ะต่อไปมาท่องกัน ride rode ridden ใช่ไหมคะอ้าวครูพิมพ์ให้ละ go เป็น gone go จริงๆก็เป็นยังไงคะ gone ใช่ไหมคะอ่าอันนี้ be was were been eat ate ยังไงคะ eaten ใช่ไหมคะอืมเออเนี่ยแหละทำเป็นช่องสามก่อน เฮ้ย แล้ว listen เราไม่เคยท่อง เราไม่เคยท่องทำยังไงไม่เคยท่อง ครูบอกว่าให้เติมอะไรเข้าไปคะ ed เข้าไป ก็จะกลายเป็นช่องที่สามแล้ว ทีนี้ต่อไปนักเรียนดู เราได้อะไรแล้วคะ ได้ช่องสามยัง ได้แล้วได้แล้วช่องที่สามได้แล้วค่ะ ได้แล้ว แต่มันยังไม่ถูกต้อง เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่อะไรข้างหน้าคะ เพื่อนของมันช่องสามไม่อยู่ตัวเดียวนะคะ จะต้องใช้กับ have had ใช่ไหมคะ ทีนี้จำได้ไหมอันแรกเลยถ้าใครจำไม่ได้นะ ครูบอกว่า he she it ใช้กับอะไรนะ has ใช่ป่ะคะอ่ะเรามาใช้ก่อน has ครูชาบอกว่า he she it ใช้กับ has อ่ะเราพิมพ์เลย has อ่ะพิมพ์ผิด has as นี่ he ครูบอกว่าใช้กับ has ใช่ไหมคะเติม s เอออ้าวแล้วอันนี้ล่ะคะครูอ้าว I แล้วที่เหลือล่ะ เออ I ก็ใช้กับอะไร have ใช่ไหมคะ เอ้ย you ใช้กับ have เออ โรเบิร์ต เมื่อกี้โรเบิร์ตชื่อคนหนึ่งคน แทนด้วยคำว่า he ก็ได้ ใช้อะไรคะ has ถูกป่ะคะ เพราะโรเบิร์ตเนี่ยสามารถใช้แทนอะไรได้ นักเรียน ชื่อคนใช้อะไรได้คะ he ใช่ปะ he ใช่ปะมันคือชื่อคนหนึ่งคน ตรงเนี้ยมีคำว่า and เนี่ยแสดงว่ามีกี่คนคะสองคนใช่ปะคะสองคนใช้อะไร ใช้อะไร ใช้ก็เป็น have have เนี่ยนะคะ I I ใช่ he she it ไหมไม่ใช่ก็เป็น I have นะคะ นี่ฉันได้ฟังเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปทำในแบบใน Google Form ของครูเนี่ยนะคะ ลงชื่อเข้าไปทำลงชื่อว่าห้องไหนนะคะอืมเห็นไหมคะ ง่ายไหมเนี่ยเสร็จแล้วมันต่างเขาก็คือ perfect จำไว้ have has บวก verb ช่องที่สามนะคะอ่ะต่อไป ก่อนจะจบนะคะ ก่อนจะจบ ก็จะมี adverb of time คำบอกเวลา อ่ะจำง่ายๆ นักเรียนพูดตามครูนะคะ เห็นคำนี้ไหมนะจริงๆมันก็ โอ้ย อ่ะ นะคะจำง่ายๆนะ เออ มาดูกัน อ่ะ พูดนำกัน since for already just yet นะคะ อีกรอบนะคะ again since since for already just yet นะคะ ทีเนี้ย เออ yet ยัง อ่ะ yet แปลว่ายัง เออ yet ว่ายัง yet ยังนะคะอ่ะ just แปลว่าเพิ่ง เพิ่งจะทำเสร็จไอ้ just นะคะ already เนี่ยเรียบร้อยนานแล้วนะคะ since แปลว่าตั้งแต่นะ for แปลว่าเป็นระยะเวลานะคะ ตั้งแต่หรือจุดเริ่มต้นเวลานั่นเองนะคะ ทีนี้ already เนี่ยใช้ในประโยคบอกเล่า just ก็ในประโยคบอกเล่า ส่วน yet ยังเนี่ยใช้ในประโยคคำถามและปฏิเสธนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อพรุ่งนี้จริงวันนี้ไม่เยอะ พรุ่งนี้จะแบบแบบแบบฝึกหัดด้าน since กับ for ให้ทำว่า อันเนี้ยควรใช้อะไร already just หรือ yet ใช้ในประโยคยังไงนะคะ อ่าจำไว้แค่นี้นะจำไว้ว่า perfect ต้องเป็นช่องที่สามนะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมเข้าไปทำใน Google Form ให้ลงชื่อเขาทำนะ ว่าใครเข้าไปทำบ้างแล้วคลิปเนี้ยใครเข้ามาดูบ้างคุณก็จะเห็นนะว่าใครเข้ามาดูในกลุ่มของเรานะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปดูนะคะ ตั้งใจถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ดูซ้ำได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาต่อด้าน adverb of time คำบอกเวลาของ present perfect นะคะ โอเค stop share นะคะ โอเค เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ